ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเพชรบุรี รุ่นสอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แจกในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อฉุย ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าผู้ใดจัดสร้าง สันนิษฐานว่าเป็นพระครูวิสุทธิเมธาจารย์ หรือหลวงพ่อการ อดีตเจ้าวาดวัดคงคารามองค์ที่ห้า เป็นเหรียญที่สร้างภายหลังท่านมรณภาพแล้ว สร้างพร้อมกับรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงของท่าน เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปปลุกเสกโดยหลวงพ่อมงคลมณีปัญญา หลวงพ่อแฉ่ง พระเกจิอาจารย์จังหวัดเพชรบุรี ทั้งที่เป็นลูกศิษย์และสหธรรมิกของท่านอีกมากมายหลายองค์ด้วย ลักษณะเหรียญหลวงพ่อฉุย ด้านหน้า รอบเหรียญแกะด้วยลวดลายดอกไม้และโบประดับ โดยได้แบบมาจากเหรียญสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระวชิรญาณวโรรส ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อฉุยครึ่งองค์ ห่มจีวรลดไหล่พาดผ้าสังฆติ ภายในโบจารึกอักษรไทยด้านบนซ้ายว่า พศ ด้านบนขวาว่า หกเก้า ด้านล่างซ้ายและด้านล่างขวาว่า สุวรรณมุนี ส่วนด้านหลังเป็นยันต์กระบองไขว้จำหลัก บรรจุพระคาถา หัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรี เป็นพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดเพชรบุรี เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนมาตั้งแต่อดีต จบจนปัจจุบัน พระสุวรรณมุนีหรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อฉุย เป็นชาวเพชรบุรีโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ที่บ้านสะพานช้าง ตำบลมะม่วง อำเภอคลองกระแชง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ของนายนงและนางนก ยังอยู่ดี เข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีหลวงพ่อศิลป์ เจ้าวาดวัดคงคารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดอบวัดคงคารามเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์คุดวัดมหาธาตุเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า สุขภิกขุ หลวงพ่อฉุยทำการบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างความเจริญแก่วัดคงคาราม จนเป็นที่เลื่องลือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรจากล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เป็นรองเจ้าคณะ และเลื่อนเป็นเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นโท ขึ้นเป็นพระสุวรรณมุนี นรสีห์ธรรมทายาท สังฆปาโมท ท่านจำพรรษาที่วัดคงคารามยาวนานถึง สี่สิบห้า พรรษา จวบจนมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่